ครับชุดนี้ก็จะมาแล่งแยกไว้แล้วครับนี่แยกตัวผู้ไว้สามตัว ขังไว้ต่างหากออกจากตัวแม่นะครับเอาสีเหลืองๆมาแยกไว้ครับ สีเหลือง ไก่ธรรมชาติเลยครับ นี่ครับอีกหมู่หนึ่งกระเหลืองคือกันครับ ให้เป็นบ้านนะครับนี่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขังไว้ตัวนี้ขังไว้ต่างหาก ตัวหนึ่งขังซุ่มไว้ครับผมก็เลยเอา เอามาเปรียบเทียบเบิ่งว่าไก่ ขังขุนอาหารกับอัน ไก่ปล่อยแบบสีเลี้ยงแบบสีมันที่ใหญ่บ่เนาะครับ อาจจะใหญ่กว่ากันแต่ว่าก็เคยเห็นแล้วล่ะ ไก่ขุนอาหารก็เลี้ยงใหญ่ก็อยู่แล้วครับแต่ว่าหั้งที่เบิ่งโครงสร้างเบิ่งสีเขา ถ้าพอเขาใหญ่อยู่แล้วครับ ชุดสุดท้ายของบิ๊กเบิ้มครับ เบิ่งสีเลย สีเหลืองทองครับ อันนี้ก็เหลืองทอง นี่ก็เหลืองทองนี่ปีกขาวครับ สีขาวคนละแม่นะครับแต่แม่ใดผมก็บ่ได้ บอกว่าตรงแล้วบ่รู้หรอกครับว่าแม่ใดเป็นแม่ใดนะครับปนออกมาทับมาผมปล่อยธรรมชาติเลยครับ บ่ได้ขังรวมหนึ่งต่อหนึ่งคือผู้ใดเขาหรอกครับ ปล่อยธรรมชาติเลย เบิ่งเอาโลด เอาบ่มีเวลาไปขังกรงเลี้ยงอาหารคือเพิ่นนะครับบ่มีเงินซื้ออาหารดอกนี่ ปล่อยธรรมชาติตัวใดสวยสีดีเขาก็เอามาขังไว้ ครับเราติดตามเบิ่งนะครับว่าที่เป็นแบบไหนที่งามบ่แต่บ่มีโนรีครับ ถ้ามีโนรีที่มีแต่น้อยนะครับที่บอกเลย ถ้ามีโนรีสอยคอนี่ที่มีแต่น้อยๆเลย เพราะผมก็เคยมีไก่โนรีมาหลายนะครับนี่ที่มีคอตัวนี้ที่มีโนรีเลยครับ ทุกตัว แต่ว่ามัน เราสั่งวัดนะครับจุดนี้แต่ว่าที่มีสังวานคือพอบ่จักมีบ่มีบ่มีบ่รู้ที่แต่คือแม่ก็บ่รู้นะครับ ครับแต่มาติดตามเบิ่งตอนใหญ่นะครับว่าที่ ว่าที่งามบ่ อือที่งามที่เป็นแบบนี้นี่น้องงูนี่รถก็จ้ออยู่นี่ นะครับเอามาขังไว้ก่อน สามสามหนุ่มสามมุมติดตามมือนะครับสวัสดีครับ